หรับการวิ่งรถรับส่งผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา หวังสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวและผู้ที่มาเยือน โดยสำนักงานขนส่งจังหวัด และตำรวจภูธรจังหวัด จะควบคุมกำกับดูแลโดยสารสาธารณะ หรือรถรับจ้างสามล้อตุ๊กๆและรถจักรยานยนต์รับจ้างที่วิ่งให้บริการในงาน โดยมีความเรียบร้อย และผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกสบายและเป็นธรรม ทั้งนี้หากไม่ได้รับความเป็นธรรม ผู้ใช้บริการสามารถโทรแจ้งเหตุได้ที่ตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โทร ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ สาม สี่ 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 และสำนักงานขนส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โทร ศูนย์ สาม ห้า สาม สาม ห้า สี่ สาม สาม หรือโทรสายด่วนที่ หนึ่ง ห้า แปด สี่ รวมทั้งสามารถสแกน คิว อาร์ Code สำหรับเรียกใช้บริการรถตุ๊กๆผ่านกลุ่มไลน์ตุ๊กตุ๊กสมายได้ด้วย เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ เก้า ธันวาคม ที่มณฑลพิธีสร้างอุทยานอนุสรณ์ หนึ่งร้อย ปีหลวงพ่อรวย วัดตะโก เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เจิมแผ่นอิฐทองนาคเงิน และแผ่นศิลาฤกษ์ จากนั้นได้โปรดเมตตาวางแผ่นอิฐทองนาคเงิน และแผ่นศิลาฤกษ์สมโภชครบ สองร้อยสิบแปด ปีวัดตะโก คุณเอมออนศรีวัฒนประภา ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท King Power ได้เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อุทยานอนุสรณ์ หนึ่งร้อย ปีหลวงพ่อรวย โดยมีนางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวิทยาผิวผ่อง สมาชิกวุฒิสภา สภาผู้แทนราษฎร ประธานกรรมการบริหาร ไทยทีวีสีช่องสาม และประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก พระครูสิทธิสรคุณ หรือพระอาจารย์แก้ว ขันติพโล เจ้าอาวาสวัดตะโก พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารวัดตะโก คณะศิษยานุศิษย์ญาติมิตรในพระเดชพระคุณหลวงพ่อรวย ได้ร่วมกันพิจารณาน้อมรำลึกถึงโอกาสอันเป็นมงคลครั้งใหญ่ ที่จะครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งชาตกาลของหลวงพ่อรวย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยการพร้อมใจกันสร้างอุทยานอนุสรณ์ หนึ่งร้อย ปีหลวงพ่อรวย วัดตะโกขึ้น บนที่ดิน สามสิบ ไร่ ภายในอุทยานที่จะจัดสร้างขึ้น ประกอบด้วยรูปหล่อหลวงพ่อรวยขนาดหน้าตักกว้าง เก้า เมตร สูง สิบเจ็ด เมตร พร้อมพิพิธภัณฑ์สระน้ำ ลานอเนกประสงค์ หอสมุดลานจอดรถ อุทยานสวนน้ำตกแบบธรรมชาติ สวนไม้ในพุทธประวัติ ทางเดินมีหลังคาคุมวงเวียนประติมากรรมตลาดชุมชน ห้องน้ำห้องสุขา ป้ายกิตติกรรมประกาศ ดูน้ำซุ้มประตูและถนนภายในอุทยาน โดยงบประมาณในการดำเนินการจำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินการแล้วเสร็จ สิบเอ็ด เดือน คาดว่าเมื่อได้ดำเนินการแล้วเสร็จ อุทยานแห่งนี้จะเป็นสถานที่ร่มรื่นร่มเย็น เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้ที่ได้มาเยือนวัดตะโก รวมทั้งจะเป็นสถานศึกษาพระพุทธศาสนา และได้เรียนรู้ถึงเมตตาคุณ ปฏิปทา ความสันโดษในพระเดชพระคุณ พระมงคลสิทธาจารย์ ตราบนานเท่านาน คู่กับแผ่นดินไทยสืบไป
การเตรียมพร้อมที่ดีจะช่วยพาเราไปสู่ความสำเร็จ เช่นเดียวกับการจัดการเลือกตั้ง ที่ต้องเตรียมการจัดการทุกอย่างให้พร้อม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมแล้วสำหรับการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกผู้แทนท้องถิ่น ที่จะเข้ามาพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นของเราทุกคนให้เข้มแข็ง ดังนั้นผู้แทนของเราจึงต้องเป็นผู้แทนที่เข้าถึงชุมชน และรู้ถึงความต้องการของท้องถิ่นอย่างแท้จริง
นายกวันไหนรู้ไหมครับ อ้าว ยี่สิบธันวาห้ามนัดใครนะ
รู้นะคะกระบวนการการเลือกตั้งอบจนะคะผ่านเกมนะคะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้า ถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมใจออกกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกและนายกอบจกันนะครับ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เลือกตั้งท้องถิ่น
ร่วมกันใช้สิทธิ์
ร่วมกันใช้สิทธิ์
อย่างสุจริตโปร่งใส
อย่างสุจริตโปร่งใสเย้
หอพักสุภพงษ์เพลสที่พักทำเลดีใจกลางเมืองอยุธยา ไกลแขวงการทาง อยู่ในซอยชุมชนโพธารามประมาณ ห้าสิบ เมตร เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาทิ เฟอร์นิเจอร์ภายในห้อง เครื่องทำน้ำอุ่น พัดลม เครื่องปรับอากาศ เคเบิลทีวี เครื่องซักผ้า ตู้น้ำดื่ม ระบบรักษาความปลอดภัยแบบคีย์การ์ดและกล้องวงจรปิด พร้อมที่จอดรถยนต์และที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ หอพักสุภพงษ์เพลส สงบ สะอาด ปลอดภัย สนใจสำรองห้องพักได้ที่โทร ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 แปด แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สาม สอง แปด เก้า แปด และ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม แปด สาม
เออได้ชม เอ ที วี มาตลอด เอ ที วี ก็มีข่าวสารของคนอยุธยา มีคุยหลังข่าว มีอ่า กระจายเสียงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ มีกีฬา มีการบันเทิงช่องต่างๆของต่างประเทศของ มีเยอะดีมากอ่ะแล้วติดมาตลอดเลยตั้งแต่นั่นของรายการคุณสมฤทธิ์ ก็ดีครับ คุยหลังข่าวใช้ได้เลย ชอบมากเลยครับ แล้วก็ พวกกีฬาพวกบันเทิง พวกหนังต่างประเทศ ก็ดีครับ มีสดไลฟ์เราดูประจำทุกวันครับ ขอบคุณมากครับ เอ ที วี ที่ให้บริการชาวอยุธยามาตลอด ครับ เอ ที วี ครับ
M-Flow หรือ Multi Lane Free Flow ระบบเก็บค่าผ่านทางแบบไม่มีไม้กั้น เป็นระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาดำเนินการ ด้วยระบบ video tolling แบบ เอ ไอ ตรวจจับป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติ รถจะสามารถวิ่งผ่านได้อย่างสะดวก สามารถรองรับความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะช่วยลดความแออัดหน้าด่านได้ หนึ่งพันสองร้อย คันต่อชั่วโมง โดยในระยะแรกจะทดลองเริ่มดำเนินการบนทางหลวงพิเศษ หมายเลข เก้า เพื่อสร้างการเรียนรู้และความเข้าใจกับผู้ใช้ทางก่อน จากนั้นจะขยายผลนำระบบ M-Flow ไปใช้บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข เจ็ด รวมถึงทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง เส้นทางอื่นๆ ที่จะเปิดให้บริการในอนาคต
ครับวันนี้นะครับสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเพื่อหลีกเลี่ยงโควิด สิบเก้า ครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพ ใช้หลังเปิดประตูแทนการจับนะครับ จับที่หูไม่จับที่หน้ากากนะครับ กินของสุกหลีกเลี่ยงกินดิบ ไอในหน้ากากอนามัยครับ ใช้ศอกแทนนิ้วในการกดลิฟต์ เลี่ยงการใช้ช้อนกลางและแยกอาหารกับคนอื่น หลีกเลี่ยงที่แออัดยืนให้ห่างกันสองเมตร และอย่าลืมท่องคาถาป้องกันโควิด สิบเก้า ล้างมือทั้งวันกินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตรสาธุสาธุ